สวัสดีค่ะ วันนี้มีหนังสือดีๆ จะมาแนะนำนะคะ เป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ และวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของ conversation บทสนทนา Teacher คุณครูนะคะ class we are going to answer the question class ก็คือในชั้นเรียนนะคะ we are ก็คือพวกเรา going to answer the question กำลังที่จะตอบคำถามอ่าตอบคำถามเรื่องใดคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายคำพูดนะคะ How does language affect who we are นะคะแล้วก็อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะ เป็นเครื่องหมายคำถาม question mark และเครื่องหมายคำพูดนะคะ We are going to answer the question how does the language affect who we are ตรงนี้แปลว่าอะไรอ่ะเรามาดูนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณครูบอกว่าทุกคนนะเราจะมาตอบคำถามกันว่าภาษาส่งผลกระทบต่อตัวตนของเราได้อย่างไร เราอาจเริ่มต้นด้วยการพูดเกี่ยวกับตนเองนะคะ เกี่ยวกับตัวเองนะคะ เธอว่ายังไงสาธิต เธอคิดว่าเธอจะแตกต่างจากเดิมไหม ถ้าภาษาภาษาแม่หมายถึงภาษาที่ว่าเราใช้เราเป็นคนชาติใดนะคะ เราก็ใช้ภาษานั้นนะคะ เช่นเราเป็นคนชาติไทยก็ใช้ภาษาไทย ถ้าภาษาแม่เป็นอีกภาษาหนึ่งนะคะ ตรงนี้ใช้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เมื่อสักครู่นี้เราถึงตรงนี้แล้วนะนะคะเป็นคำถามเครื่องเครื่องหมาย question mark นะคะ So maybe we can start by talking about ourselves เครื่องหมายจุด full stop ตรงนี้จบประโยคนะคะ How about you สาธิต Do you think you would be different person if you had a different first language first language ภาษาแรกนะ เราเรียกว่าภาษาแม่นะคะเมื่อสักครู่ได้อธิบายว่า เช่นเราเป็นคนไทยนะคะ first language ก็คือภาษาไทย คำแปลภาษาไทยตรงนี้ คือ คุณครูถามนักศึกษานะคะชื่อคุณสาธิตว่า เออ สาธิตเธอคิดว่าเธอจะแตกต่างจากเดิมไหมถ้าภาษาแม่เป็นอีกภาษาหนึ่ง สาธิตนะคะ นักศึกษาชื่อสาธิตตอบว่าไงคะ yes อ่าแล้ว yes ตรงนี้คือ มาดูคำตอบนะคะ สาธิตบอกว่าครับ ผมคิดว่ายังไง ผมว่าน่าจะแตกต่างจากเดิมบ้าง ดูนะคะ ตรงนี้คืออะไร yes นะคะแล้วเราก็มาดูว่า คำตอบของ นักศึกษาสาธิตคือตอบเช่นนี้ ประโยคนี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร In some ways I would be นะคะ ตรงนี้นะ In some ways I would be แปลว่า ก็น่าจะมีความแตกต่างนะคำตอบของนักศึกษาที่ชื่อสาธิตนะคะ เรามาดูว่าคุณครู จะถามต่อว่าอย่างไร ครูนะคะ why why แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะคะ ก็ทำไมล่ะ นักศึกษาสาธิต our language is part of our culture แล้วก็จุด full stop นะคะก็คือ our language ภาษาของเรานะคะก็คือเป็นอะไรคะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ถ้าเป็นวัฒนธรรมตรงนี้ก็เป็นวัฒนธรรมด้านอะไรคะด้านภาษา ภาษาของเราเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเรา วิธีที่เราแสดงตัวตนสะท้อนให้เห็นภาพที่เราสนใจนะคะบางครั้งก็มีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะพูดในภาษาอังกฤษ นักศึกษาสาธิตนะคะ ได้บอกว่า The way we express ourselves reflects the image we care about. Sometimes there are things that I feel just can't be said as well in English นะคะไม่สามารถที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ก็คือวัฒนธรรมภาษานั่นเอง นักศึกษาสาธิตก็ได้อธิบายให้ให้คุณครูฟังเพราะว่าคุณครูถามว่า why นะคะก็คือทำไมล่ะอย่างไรแบบนี้นะคะคำถามคำว่า why ก็คือทำไมและก็ถามถึง reason ก็คือเหตุผล ทีนี้มาดูว่า คุณณัฐฐานะคะคุณณัฐฐาจะว่าอย่างไร คุณณัฐฐาก็มีความคิดต่าง นะคุณณัฐฐาบอกว่า ฉันคิดว่าไม่จริงอ่ะฉันคิดว่าไม่จริง ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร มาดูนะคะ I don't think that's true อ่ะทำไมถึงตอบเช่นนั้นทำไมคุณณัฐฐาจึงคิดเช่นนั้นสามารถที่จะมีความคิดต่างได้ไหมคะ คุณครูถาม นะเมื่อคุณครูถามนักศึกษาก็คงจะไม่ตอบเหมือนกันหรอก ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตนเอง I don't think that's true.
ตรงนี้คิดว่าอะไรคะ Thus, I think you can say anything in any language แล้วก็เป็นเครื่องหมายจุด full stop. You just feel more comfortable with how to say it in your native language. คุณณฐานักศึกษาณฐานะคะ ก็ได้อธิบายว่า อืม ดิฉันคิดว่าไม่จริงนะคะ เพราะอะไรจึงคิดเช่นนั้น ฉันคิดว่าเธอสามารถพูดอะไรก็ได้ในทุกภาษา คือความคิดของคุณณฐานะคะ เธอแค่รู้สึกสบายใจกว่าที่จะได้พูดโดยใช้ภาษาแม่ของตัวเองก็คือภาษา ภาษาแม่ของตัวเองหมายถึงว่าเช่นเราคนไทยเราก็ใช้ภาษาไทยนะคะ ก็เรียกว่า first first language คือภาษาแรกนั่นแหละ คุณณฐาคิดเช่นนี้ คุณครูถามว่าอย่างไร เธอคิดยังไง เฟริก ภาษาส่งผลต่อตัวของเรายังไงนะคะ เธอคิดยังไง เฟริก ภาษาส่งผลต่อตัวตนของเรายังไง คุณครูถาม เป็นภาษาไทยเช่นนี้ ภาษาอังกฤษจะใช้ว่าอย่างไร Teacher, what do you think? Felix นะคะ คุณเฟริก นักศึกษาชื่อเฟริก How does language affect who we are? นะคะ ก็คือนี่เป็นคำถามและเป็นประโยคภาษาไทยที่ได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะ ฟิลิกคิดอย่างไร นักศึกษาฟิลิกผมเห็นด้วยกับสาธิตครับ ผมคิดว่า คิดว่าอย่างไร บางอย่างสื่อง่ายกว่าอ่ะหมายความว่าอย่างไร บางอย่างสื่อง่ายกว่า คุณเฟริกบอกว่า I agree with สาธิต I think บางอย่างสื่อง่ายกว่า ใช้คำพูดว่าอย่างไรคะ Some things are easier to express นะคะ สื่อหรือการสื่อสารหรือคำพูดนะคะ หรือคำอธิบายนะคะ to express. Some things are easier to express อ่าเราก็มาดูว่า เมื่อถึงประโยคนี้ที่คุณเฟริกได้อธิบายว่า I agree with สาธิต และประโยคต่อมาคืออะไรคะ In some languages than in others ตรงนี้จบประโยคแล้วนะ แล้วก็มาขึ้นประโยคนี้คืออะไร Take showing respect. For example, in my native language แล้วเครื่องหมายคอมมานะคะนี่หลักการเขียนนะคะ เว้นวรรคแล้วก็ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์เล็กตรงนี้ ถ้าจุด full stop นะคะ พอเว้นวรรคก็ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ There are certain verb forms that you can use when you are talking to an older person that help you show respect. But in English คุณฟรีกอธิบายยาวว่า ด้วยเหตุผลของคุณเฟริก ผมเห็นด้วยกับสาธิตครับ ผมคิดว่าบางอย่างสื่อง่ายกว่า ในบางภาษานะคะ คือเห็นด้วยเพราะว่าบางอย่างสื่อง่ายกว่าในบางภาษามากกว่าภาษาอื่น เช่น การแสดงความเคารพในภาษาแม่ของผมมีรูปกริยาโดยเฉพาะ ให้ใช้เวลาที่พูดกับผู้ที่อาวุโสกว่า เพื่อช่วยแสดงความเคารพ แต่ในภาษาอังกฤษอะแต่ในภาษาอังกฤษทำไมคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากในความคิดของคุณเฟริกนะคะ อย่างเช่นว่าอาจจะใช้ภาษาในการแสดงความเคารพนะคะ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากใช้ว่าอย่างไร I I หรืออะไรคะ that's นะคะ เป็นการเชื่อมประโยคว่า that's difficult to do คือเหมือนกับว่าคุณเฟริกคิดว่า that's difficult to do เป็นการทำได้ยาก เมื่อทำได้ยาก คุณฟริกจะอธิบายอย่างต่อเนื่องว่าอะไร But in English ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้นะ But in English, that's difficult to do. You speak the same way to everyone. It made me uncomfortable when I first started speaking English. คือเหมือนกับว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษก็คือพูด the same way พูดเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะพูดกับผู้ใหญ่หรือเด็กทำนองนั้นนะคะคำอธิบายของคุณฟริกคุณพูดกับทุกคนแบบเดียวกัน ซึ่งทำให้ผมอึดอัดตอนที่เริ่มพูดภาษาอังกฤษใหม่ๆนะคะ คุณณฐาบอกว่าแต่เธอก็แสดงความเคารพในภาษาอังกฤษได้นะในความคิดต่างของนักศึกษา แต่ไม่ใช่โดยการใช้รูปกริยา เธอต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้น อย่าใช้คำย่อมาก และอะไรทำนองนั้น มันก็แค่ต่างกันเฉยๆคำอธิบายของคุณณฐานะคะ ดูภาษาอังกฤษว่าใช้ว่าอย่างไร But you can show respect in English คุณก็สามารถที่จะแสดงความเคารพในการใช้ภาษาอังกฤษได้ แต่ไม่ใช่ในการใช้กริยาฟอร์มนะคะเราพูดถึงเรื่องของภาษานะคะ verb forms ตรงนี้ใช่ไหมอ่า just not with verb forms แล้วก็จุด full stop นะคะอ่าเว้นวรรคขึ้นต้นที่ตัวใหญ่ You use more formal language ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ formal language คือการใช้ภาษาที่เป็นทางการ เครื่องหมายคอมมานะคะ เว้นวรรคแล้วก็ you don't contract as much contract คือคำย่อตัวย่อนะคะ แล้วก็พอจบประโยคนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็อะไรคะ and the kind of thing นะคะขออภัยนะคะ บางครั้งก็ใช้นิ้วมือบ้าง เนื่องจากว่าถือโทรศัพท์ด้วย ตรงนี้คืออะไรคะ and that kind of thing อ่า and that kind of thing คืออะไร และอะไรทำนองนั้นนะคะ แปลว่าและอะไรทำนองนั้น มันก็แค่ต่างกันเฉยๆนะคะ It's just different มันอ่า it's just different ก็แปลว่ามันก็แค่ต่างกันเฉยๆ คุณครูว่าอย่างไรอะ teacher เออ น่าสนใจทีเดียว อ่า คุณครูก็คือว่าเข้าใจในความเห็นต่างของนักศึกษานะคะ เออ แล้วเธออยากจะเสริมอะไรไหม หมายความว่าเธอมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ Interesting interesting ก็คือ เออ น่าสนใจทีเดียว เป็นความคิดของคุณครู อ่า ตรงนี้ใช้ว่า เธออยากที่จะมีอะไรพูดเพิ่มเติมหรือเปล่า ใช้ว่าอะไรคะ Would you like to add something? Add แล้วก็แปลว่าเพิ่มเติมนะคะ เช่นความคิดเพิ่มเติมหรือคำแนะนำเพิ่มเติมหรืออ่าการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ Would you like to add something? Alright อ่ะถึงไหนแล้วตรงนี้เมื่อคุณครูบอกว่า interesting นะคะ Would you like to add something? You นะ you นะก็คือชื่อนักศึกษานะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม How would you say language affects who we are? คำถาม คำถามเดิมไหมคะ คำถามเดิมแต่ว่าคนละเขียนคนละอย่างเห็นไหม ตอนนี้เขียนอะไรนะ How does language ตรงนี้เขียนอะไรคะ How would you say language affects who we are? คุณครูถามใครคะ ถามนักศึกษาอยู่แน่ In Korea นะคะ เป็น international school นะคะ เป็นโรงเรียนนานาชาติ คุณยูน่าบอกไงคะ In Korea ที่เกาหลีนะ Our spoken language and our writing system are important parts of our culture. แล้วก็ที่เกาหลีเคร่งไหมคะในเรื่องของภาษามาดูกันว่าที่ประเทศเกาหลีเคร่งหรือเปล่า สักครู่นะคะ คุณยูน่าบอกว่ายังไงคะ หนูคิดว่าสำหรับทุกคนแล้วนะคะ ภาษาของพวกเขาสำคัญมาก สำคัญมากต่ออะไรคะ ต่อสิ่งที่พวกเราเป็น ในเกาหลี ภาษาพูดและระบบการเขียนเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมของเราค่ะ คุณยูน่าก็ตอบอย่างฉะฉานเช่นนี้มาจากเกาเกาหลีนะคะ in Korea นะคะ in Korea ก็คือในประเทศเกาหลี ซึ่งตอนนี้คุณยูน่านักศึกษายูน่าก็ต้องอยู่ประเทศไทย จึงพูด in Korea แล้วก็พูดถึงที่เกาหลีนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้สำหรับหนังสือที่แนะนำแล้วเป็นหนังสือที่น่าสนใจนะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับอาจารย์นะคะ ศาสตราจารย์ผู้เขียนตำรา วันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงานทุกคนทุกท่านสอบผ่านนะคะ และพบพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ